วันนี้นะคะกบทำเป็นข้าวทะเลพิโรธไข่ข้นนะ หลักการสำคัญตัวนี้คือกบเห็นไข่ข้นหลายที่เขาบอกเขาทำไข่ข้นกัน แต่มันมองแล้วมันเหมือนไข่เจียวไม่สุกมากกว่า ไข่ข้นเนี่ยจะต้องมีความเหลวนะคะ อยู่ที่ผิวด้านบน มันไม่ใช่ไข่เจียวไม่สุกนะ แล้วก็ไม่ใช่ไข่ขยี้ด้วยคนละอันกัน ขั้นตอนการทำนะ เรื่องของไข่ข้นเนี่ยกบจะใช้ไข่สองฟองนะคะ เติมนมข้นจืดสองช้อนโต๊ะ กบใส่ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้มีรสชาตินิดนึง แล้วคนคนด้วยช้อนไม่ใช่ตีให้มันฟองเหมือนไข่เจียว คนด้วยช้อนไปในทิศทางเดียวกัน ให้เข้ากันดีๆเลยนะคะ กระทะไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ แต่ต้องกลิ้งน้ำมันรอบๆกระทะ ใช้ไฟกลางค่อนๆอ่อนนะคะ แล้วพอกลิ้งน้ำมันเคลือบรอบๆจนถึงปากกระทะเลยนะ กลิ้งกลิ้งกลิ้งให้ร้อนดี เพราะอะไร เพราะเวลาเราเทเนี่ย เราจะเทไข่ออกมาเนาะ มันจะได้ไหลออกมาได้ smooth ได้นะคะ แล้วก็พอเริ่มร้อน เราใส่ไข่ลงไป แล้วพอไข่เริ่มเซ็ตตัวนะคะ เราจะใช้ช้อนเนี่ยเขี่ยไข่เข้ามา เขี่ย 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 เขี่ยน้องเข้ามาเรื่อยๆ พอเขี่ยเข้ามาเรื่อยๆ กะเวลาพอเห็นผิวเคลือบหน้าไข่เนี่ย ยังมีน้ำอยู่ พอเลยปิดไฟนะคะ แล้วก็ใช้ทัพพีประคองแล้วก็รินลงมาเคลือบข้าวอย่างนี้ กบเอาทะเลพิโรธใส่ไปแล้วมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่เขาน้องเขาจะมีความเยิ้มๆ ครีมมี่ครีมมี่นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วทะเลพิโรธ ทะเลพิโรธเนี่ย กบก็เริ่มจากตำกระเทียมนะคะ พริกจินดา พริกแห้งสามอย่างเข้าด้วยกันนะ แล้วกบก็ผัดกับกระทะที่เราทอดไข่นั่นแหละ คั่วๆๆนะคะ ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึกลงไปคั่วๆๆด้วย พอสักเริ่มสุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เติมน้ำลงไปสักประมาณ สามช้อนโต๊ะ น้ำเปล่านะ ใส่น้ำพริกเผานะคะ กบเพิ่มความหอมด้วยมันกุ้งเนาะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสปรุงรสน้ำปลานะคะ ลองชิมรสดูก่อน ผัดผัดลองชิมรสดูก่อน ถ้ายังไม่หวานหรือเค็มเกินไป ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึง แต่ระวังเพราะน้ำพริกเผามีความหวานอยู่นะคะ อย่าเพิ่งใส่น้ำตาลไปในตอนแรก เมื่อสุกดีแล้ว ปิดท้ายด้วยใบกะเพรา ใบมะกรูด แล้วก็พริกไทยอ่อน ถือว่าเรียบร้อยของทะเลพิโรธนะคะ ทีนี้ อยากให้เห็นผิวหน้าไข่ของเธอ เนี่ย มันจะมีความครีมมี่ครีมมี่เห็นไหม มันจะต้องไม่ใช่ไข่เจียวไม่สุกนะ มันคนละอย่างกัน ก็ไปกินหลายที่แล้ว โดนไข่เจียวไม่สุก แล้วก็บอกว่าไข่ข้นนะคะ อืม มันจะมีความหอมของใบมะกรูด พริกไทยอ่อน น้ำพริกเผา อวนเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็มีพวกกุ้งปลาหมึกเด้งๆ อร่อยอร่อยด้วย ลองทำดูนะ ถ้าจานนี้ถ้าขายตามร้านหลายร้อยเลยนะ ลองดูลองดู